สวัสดีน้องๆช่างผมในประเทศไทยแล้วก็รวมไปถึง ผู้สนใจที่ต่างประเทศด้วยที่เป็นร้านนวดนะคะ ก็คืออาจารย์ก็ถือโอกาสมาออกวิดีโอว่า ในแบรนด์แฮร์สปาไทยเราผลิต สมุนไพรซึ่งไปสปาผมแล้วก็นวดศีรษะแล้วก็พร้อมตัวสปาบำรุงฟื้นฟูผมแห้งเสียนะคะที่อยู่ตรงหน้านี้นะคะ น้องๆร้านเสริมสวย บางร้านมีการเปิดนวดสปาเป็นการเพิ่มรายได้เป็น รายได้ที่อย่างดีตอนนี้เพราะว่า ใครๆก็มีปัญหาเรื่องผมร่วงแล้วก็หนังศีรษะเป็นแผล แล้วก็การนวดศีรษะเนี่ยเป็นการกระตุ้นไหลเวียนของโลหิตทำให้อาการปวดหัว หายนะเพราะว่าจะมีการกลัวซาแต่ว่าหลายร้านเนี่ยได้นวดอย่างเดียวก็คือไม่สามารถที่ทำให้ผมกระตุ้นขึ้นได้แล้วก็รักษาถอนพิษล้างสารพิษจากสารเคมีตกค้างหรือสิ่งสกปรกอุดตันบนหนังศีรษะอาจารย์ก็เลยมานำเสนอค่ะว่าร้านน้องร้านใดในประเทศไทยนะคะที่หันมานวดสปา ศีรษะดีไหมถ้าเราใช้ product ใช้สมุนไพรไปนวดนะคะจะทำให้ไม่ใช่ว่าแค่ผ่อนคลายอย่างเดียวแต่ทำให้ผมขึ้นด้วยรักษาโรคหนังศีรษะด้วยนะคะก็จะทำให้กระตุ้นให้ผมแข็งแรงแล้วก็ลดการหลุดร่วงของเส้นผมแถมยังมีการมีเซตสปานะคะมีสปาผมบำรุงฟื้นฟูผมแห้งเสียทุกประเภทเลยนะคะมีทั้ง product ที่เป็นออร์แกนิก 100% นวดศีรษะนะคะลดร่วงกระตุ้นให้ผมขึ้นถอนพิษล้างสารพิษรักษาโรคหนังศีรษะทุกประเภทยังได้สปาผมฟื้นฟูผมแห้งเสียทุกประเภทด้วยที่อยู่ด้านหน้านี้นะคะอาจารย์ก็มีสูตรการผสมนะคะดังนั้นก็ฝากร้านน้องๆร้านเสริมสวยที่ยังขาด product ได้นวดสปาที่เปิดรับบริการสปาผมนวดศีรษะนะคะถ้าขาด product เซ็ต ปลูกผมเซ็ตลดร่วงของลูกค้านะคะเซ็ตแก้ผมแห้งเสียเราจะมีสูตรผสมนึกถึง อาจารย์วงเดือน ยะปัญญานะคะหรือทักได้ทุกศูนย์ทั่วไทยนะคะก็ติดต่อกันเข้ามานะคะ 093-135-459 หรือเฟซอาจารย์วงเดือน ยะปัญญาค่ะขอบคุณนะคะ